สวัสดีครับครูโอนะครับวันนี้นะครับอยู่กับกีตาร์นะครับ Sqoe นะครับมาในรหัสนะครับ SA หนึ่งร้อย นะครับ SqoeSA หนึ่งร้อย นะครับสวยงามมากๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นสี Sunburst นะครับสำหรับทรงนะครับก็เป็นทรง Telecaster นะครับนี่นะครับฟังดีๆนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับคือกีตาร์โปร่งไฟฟ้าครับนี่กีตาร์โปร่งไฟฟ้าไม่ใช่กีตาร์ไฟฟ้านะครับกีตาร์โปร่งไฟฟ้าก็คือกีตาร์โปร่งที่มีภาคไฟฟ้าแต่ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนกับกีตาร์ไฟฟ้านะครับและที่สำคัญนะครับเป็น Hollow Body ด้วยแบบนี้นะครับก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบการเล่นแบบสบายๆนะเล่นเป็นโฟล์กนะครับหรือว่าเล่นแบบ เล่นที่บ้านก็ได้นะครับเล่นออกไปทำงานก็ได้เหมือนกัน โดยที่ว่าความหลากหลายของตัวเขานะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกันคร่าวๆนะครับผมตัวนี้นะครับก็นะครับสำหรับ SqoeSA หนึ่งร้อย นะครับถ้าเรานะครับไม่นะครับไม่ใช้ภาคไฟฟ้านะครับนี่คือเสียงจากตัวนะครับตรงๆเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับไปใช้ปิกนะ ก็จะเหมือนเล่นอยู่ที่บ้านเล่นในห้องเล่นสบายๆ feeling หรือว่า sound นะครับผมก็จะประมาณกีตาร์หลังเต่าประมาณนี้นะครับ เล่นคนเดียวซ้อมคนเดียว ได้หมดนะครับ แล้วถ้ามาเป็นภาคไฟฟ้าล่ะนะครับเปิดสุดเลยนะทุกอย่างครูจะตั้งนะครับเป็นแฟลตหมดนะครับนี่นะครับสำหรับเบสแล้วก็ treble นะครับมีปุ่มมีเบสนะครับมี treble มี volume นะครับผมมี tuner ในตัวด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นะครับต้นคลิปนะครับก็เล่นเป็น fingerstyle ไปแล้วนะครับมาดูกับ strum chord มากนะ หรือจะเป็น strum chord แบบ เป็นแบบโซโล่ก็ได้ทีนี้นะครับมาดูความพิเศษนะครับเพราะว่าครูจะเป็นคนที่ชอบเล่นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าที่มีอ่า distortion ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเปิดที่หน้าตู้เลยนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะมาดูกันนะฮะใช้ตู้นะครับอ่าตู้ธรรมดาธรรมดาเนี่ยฮะมาดูนะ ตั้งแฟลตหมดนะครับอาจจะเสียงอาจจะไม่อาจจะ ไม่เสถียรมากหรือว่าไม่ดุมากเพราะจะตั้งแฟลตหมดให้ทุกคนฟังอาศัยหูฟังและฟังชัดนะ volume ให้สุดนะครับ อ่ะ สั้นๆได้ใจความแบบนี้นะครับสามารถกดขึ้นก่อนนะเล่นเป็นนะครับเสียงแตกก็ได้นะครับเล่นเป็นนะครับโปร่งไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานเล่นดนตรีกลางคืนก็ได้นะครับใช้ประกอบอาชีพก็ได้ใช้เล่นสบายๆก็ได้นะครับตัวนี้นะครับก็มาประจำการใหม่สำหรับครูโอนะครับก็เดี๋ยวจะออกไปลุยงานกันนะครับว่าใช้งานจริงๆจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของครูโอแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อน ก็ ว่ากันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมกับ SqoeSA หนึ่งร้อย สวัสดีครับ